สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำ Unboxing iPhone 12 Pro นะคะ สีที่เราเลือกซื้อมาเนี่ยเป็นสีใหม่ล่าสุดเลยก็คือสี Pacific Blue นั่นเองค่ะ ส่วนขนาดนะคะก็จะเป็นขนาด 256 กิก สีก็สวยถูกใจมากเลยนะคะ ก็สวยกว่าที่คิดไว้ค่ะ ส่วนรอบนี้นะคะ iPhone เขาก็ไม่ได้ให้อะแดปเตอร์มาในกล่องนะคะ ก็จะมีเพียงแค่สายชาร์จ แล้วก็ที่เจาะซิมเราเรียกไม่เป็นอ่ะ แล้วก็สติกเกอร์ก็ให้มาแค่อันเดียวเอง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะไม่ได้เป็นการรีวิวแบบจริงจัง รีวิวแบบเป็นทางการอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้รู้ข้อมูลลึกสักเท่าไหร่ แล้วก็ศึกษามาคร่าวๆนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เราได้โพสต์รูป iPhone ลงไปใน Facebook อะค่ะ ก็จะมีหลายๆคนที่ให้ความสนใจ แล้วก็ถามว่าสี Pacific Blue ของจริงสวยไหม ขอบเป็นยังไงบ้าง คมไหม บาดมือไหม เดี๋ยวเราก็จะโชว์เครื่องรอบๆให้ดูก่อนละกันคร่าวๆนะคะ ลืมบอกไปค่ะ เครื่องของเรานะคะ จะเป็นเครื่องศูนย์เกาหลีนะคะ ก็คือเราซื้อเครื่องนี้ที่เกาหลีค่ะ ตอนซื้อเครื่องนะคะ เขาก็ได้แถมฟิล์มกันรอยมาให้ด้วยเป็นฟิล์มกระจกนะคะ แบบ 3D แต่เราเป็นคนที่ติดฟิล์มไม่เป็น ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะติดสำเร็จไหม
ติดฟิล์มไม่เป็นน่ะ เดี๋ยวไปที่ร้านแล้วเดี๋ยวให้เขาติด เดี๋ยวซื้อใหม่เลยก็ได้ แต่อันเนี้ยเสียดายอ่ะ แต่ติดไม่เป็นจริงๆ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเครื่องกันนะคะ อ่ะ ทุกคนเปิดเครื่องแล้วนะคะ ก็ เขาให้สไลด์ขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ เลือกภาษา คือเราอ่ะถนัดใช้ภาษาเกาหลี ดังนั้นเราจะเลือกภาษาเกาหลีนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ประเทศเกาหลี โอเค 빠른 시작 โอเค นั้นเดี๋ยวเรา จัดการตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาใหม่นะ ตอนนี้นะคะก็ซื้อเคสมาใส่ เรียบร้อยแล้วก็ ติดฟิล์มนะคะ ไม่ใช่เป็นฟิล์มที่เขาให้มานะ เพราะว่าติดพัง ก็เลยไปติดใหม่ 30,000 วอน <laughs> เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าเราโหลดแอปอะไรมาบ้าง อุ๊ยแบตจะหมดแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูนะว่าเราโหลดแอปอะไรมาบ้าง มันจะปลดล็อกให้เราไหมเราไม่ได้แต่งหน้า อุ๊ยปลดล็อกอยู่นะ อย่างเนี้ยแบตเตอรี่จะหมดแล้ว ก็อันนี้นะคะเราก็ไม่ได้ ตกแต่งอะไรมากเหมือนคนอื่น เพราะว่าเรายังทำไม่ค่อยเป็น ก็จะตั้งไว้เป็น พยากรณ์อากาศ แล้วก็พวกแอปที่แบบไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเอาใส่โฟลเดอร์พวกเนี้ยเอาไว้ให้หมดเลย เพราะว่าไม่รู้อะไรบ้างไม่ได้ใช้อยู่แล้ว แล้วก็แถบข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นแอปที่เราใช้บ่อยๆเลย ก็จะเป็น KakaoTalk แล้วก็ LINE โทรศัพท์ Message จริงๆ Message ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกว่าเดี๋ยวจะเอาอันอื่นมาใส่ ส่วนหน้าที่2นะคะ เราก็จัดไว้เป็นแบบนี้ก็คือเป็นแอปที่เราใช้บ่อยที่สุดนะคะ ก็จะเป็นพวกโซเชียลนะคะ Facebook Messenger Instagram แล้วก็ Naver ค่ะ Naver ใช้บ่อยมาก YouTube นะคะ YouTube ต้องใช้ แล้วก็ Bigo Live Bigo Live ก็คือแอปที่เราจัดไลฟ์สดนะคะ ส่วนเวลาที่เราแต่งรูปเรามักจะใช้แอปเมยตู อ่านว่าเมยตูปะเมยตูอ่านไม่เป็นอ่ะ ส่วนถ่ายรูปเราจะชอบใช้แอป Snow กับ Ulight นะคะ Foodie จะเอาไว้ถ่ายพวกอาหารถ่ายรูปร้านกาแฟค่ะ ส่วนหน้าถัดไปก็มีแค่นี้แหละ เป็นแอปคูปังที่เอาไว้สำหรับซื้อของแอปโยกิโยก็คือเป็นแอปที่สำหรับสั่งอาหาร Delivery นะคะ แล้วก็ทาอุมซาจอนก็คือเป็นแอปพจนานุกรมเป็นแอป Dictionary ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับ Map อะค่ะ คืออยู่เกาหลีเราจะใช้เป็น Naver Map ตัวนี้ ไม่โฟกัสด้วยอะ อยู่เกาหลีเราใช้เป็น Naver Map แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแอปของรถไฟใต้ดินนะคะ เวลาจะไปไหนจะดูสายรถไฟใต้ดิน ทีนี้คือในแอปในโทรศัพท์เราก็มีแค่นี้แหละ คือเราไม่ได้ใช้แอปอะไรมากมายสักเท่าไหร่ ที่หลักๆเลยที่เราชอบเล่นก็คือชอบเล่น Instagram ซะส่วนใหญ่กับดู YouTube นะคะ เพลงแอปฟังเพลงเราก็ใช้เป็น Apple Music ธรรมดา เพราะว่าอยู่ที่เกาหลีอ่ะมันโหลดแอปอื่นไม่ได้อะไรเงี้ย ส่วน Netflix อะไรพวกนี้เราดูใน iPad ก็เลยไม่ได้เอาใส่ไว้ใน iPhone ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาให้ดูกล้องแล้วกันนะคะ ว่าถ่ายตอนกลางคืนเป็นยังไงบ้าง เพราะว่า iPhone รุ่นใหม่ตัวนี้รุ่น 12 เนี่ย เห็นเขาเคลมว่ากล้องถ่ายตอนกลางคืนเขาโอเคดังนั้นเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง
นี่ก็จะเป็นวิดีโอที่เราถ่ายเอาไว้นะคะ ก็จะถ่ายให้ดูทั้ง 3 ขนาดความกว้างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 0.5 1.0 แล้วก็ 2.0 นะคะ อันนี้เราถ่ายตอนกลางคืนนะคะ
อันนี้เป็นวิดีโอกล้องสดนะคะ พีชีพมากๆ แต่ก็ไม่แย่เนาะ <laughs> วันนี้หนาวก็เลยต้องใส่เสื้อหนาหน่อย ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบ ใช้แอป Snow ถ่ายนะคะ ใช้แอปแล้วโอเคเลยอะ คือตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะคะ ประมาณเกือบ2 ทุ่มแล้ว
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นรูปถ่ายตอนกลางคืนนะคะ เราก็ถ่ายให้ดูทั้ง 3 ขนาดความกว้างเลยนะคะ เราว่าทำได้ดีเลยนะคะ ภาพถ่ายตอนกลางคืน มาถึงคลิปตอนกลางวันบ้างนะคะ อันนี้เราถ่ายตอนประมาณ 10 โมง 11 โมงเช้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำฮันนะคะ ที่ทุกคนได้เห็นกันในทีวีบ่อยๆ อันนี้นะคะเราก็ลองถ่ายพวกเครื่องสำอางแบบถ่ายใกล้ๆดูบ้างนะคะ ก็อยากจะรู้ว่าเวลาถ่ายใกล้เนี่ยมันจะเก็บรายละเอียดได้มากน้อยสักแค่ไหน ก็ค่อนข้างทำได้โอเคอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรูปถ่ายแล้วก็วิดีโอที่เราใช้เจ้าตัว iPhone 12 Pro ถ่ายค่ะสำหรับเราแล้วเราค่อนข้างพอใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อเทียบกับคุณภาพวิดีโอที่ได้จากกล้อง Canon G7X Mark III ที่เราใช้ถ่าย YouTube เนี่ย เราคิดว่าคุณภาพมันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยค่ะ ก็ถือว่าพอใจค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะโชว์วิดีโอที่เหลือที่เราถ่ายไว้ให้ดูแล้วกันค่ะ อ๋อ เวลาถ่ายเซลฟี่นะคะ เราชอบที่จะใช้แอป Snow ถ่ายมากกว่าที่จะใช้กล้องสด เพราะว่ากล้องสดมันชัดมากเลย แต่ว่าถ้าสมมุติว่ากล้องหลังอะค่ะ ก็จะเป็นรูปถ่ายแบบให้เพื่อนถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถ่ายเองเนี่ยเราจะชอบใช้ Snow แบบนี้มากกว่าค่ะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่ติดตาม